เอาอยู่เรื่อยเต้นไปเรื่อยก่อน ให้โชคดีสุขขีวันเกิดสิ่งประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดเดินทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกท่อนเด้อ ปีสุขีวันเกิดอีกท่อนหนึ่งสิ่งประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันและทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดเดินทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ้าว ขอให้ได้สมความปรารถนา อ่ะคุณแม่คุณแม่เจน คุณแม่เจนมาอวยพรให้ลูกแกเอา อย่าเฝ้าตายเอามาอวยพรให้ลูกแก ก็แล้วแต่แหละ
เอาว่าจังใดดี เอา เอา ให้ได้ผัวหลายๆด้วยลูกคือแม่เลยนะ ผัวไม่ดีหาผัวใหม่แม่บอก อืม ใช่ไหม ผัวไม่ดีหาผัวใหม่ค่ะลูก โชคดีโชคดีแค่นี้แหละว่า
ขอบคุณครับโอ้ยเอา ทำตามอย่างที่แม่สอนก็ดี <laughs> เพราะคำอวยพรของแม่เป็นคำอวยพรที่ศักดิ์สิทธิ์
ผัวไม่ดีหาใหม่
<laughs> ผัวไม่ดีหาใหม่
ถ้าผัวดีแล้วหาเพิ่ม
แต่ผัวไม่ดีก็หาเพิ่มอีกสักสี่ห้าคนมันพอจะเลี้ยงคุณแม่ได้ คุณแม่กำลังยัง ยังว่าท่านมีนะ เอาขอให้มีความสุขกันแล้วกันขอให้ได้ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
ขอให้ได้ขอให้ได้
เอา จัดไปจัดไปเอาร้องเพลงกันสักหน่อยไหมนางเอ้ย หรือเดี๋ยวก่อน